ดังนั้น เราจะให้ทีมเทควันโดทีมชาติเกาหลีมาประลองกับไอศครีมแท่งดู เราได้เตรียมหม้อนิกเกิลซิลเวอร์กับไอศครีมแท่งเอาไว้แล้ว เราจะใช้ไอศครีมแท่งทุบหม้อนี้ดู หม้อถูกทุบจนบุบอย่างง่ายดาย แต่ว่าไอศครีมแท่งกลับไม่มีอาการแตกหักหรืออะไรเกิดขึ้นเลย คราวนี้เป็นไอศครีมแท่งกับแก้ว แก้วแตกอย่างง่ายดาย และเมื่อดูอย่างละเอียดแล้วพอไอศครีมแท่งกระทบแก้วก็เกิดรอยขึ้นแล้วก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ พลังของไอศครีมแท่งที่แข็งมากว่าแต่ทำไมไอศครีมแท่งถึงได้แข็งแบบนี้ นั่นเป็นเพราะอุณหภูมิที่ต่ำมากๆของตู้แช่แข็งสำหรับการค้าซึ่งแตกต่างกับตู้แช่แข็งทั่วไป ไอศครีมแท่งถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิต่ำกว่าลบยี่สิบองศาเซลเซียสยิ่งถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากแค่ไหนก็จะแข็งมากขึ้นเท่านั้น สปันจะลองวัดความแข็งของไอศครีมแท่งอย่างชัดเจนให้ดูกัน เราจะใช้เครื่องวัดความแข็งเครื่องวัดนี้ จะวัดความแข็งของหวานเย็นด้วยการกดไอศครีมแท่งด้วยเครื่องวัดนี้ ผลการวัดแรงที่ใช้ในการกดไอศกรีมแท่งจนแตกนั้น ค่าที่ออกมา มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นิวตัน พูดอีกอย่างก็คือไอศกรีมแท่งนี้สามารถทนแรงกดได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ถ้าอย่างนั้น ฟันกรามที่ได้ชื่อว่าแข็งแรงที่สุดในฟันของเราล่ะ ผลการวัดแรงที่ฟันกรามทนได้ด้วยการใช้เครื่องวัดความแข็ง แรงที่สามารถทนได้จนแตกคือ หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน น้อยกว่าไอศกรีมแท่งถึง สิบ เท่า เพราะความแข็งที่แตกต่างกันแบบนี้ไอศกรีมแท่งจึงทำให้ฟันแตกได้ ถ้าแข็งขนาดนี้ ก็น่าจะนำมาตอกตะปูได้นะเนี่ย และแล้ว ตะปูก็ถูกตอกลงไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนไอศกรีมแท่งกลับมีร่องรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นอกนั้นยังถือว่าเหมือนเดิม ถ้างั้นเราควรจะกินไอศกรีมแท่งแข็งๆนี้อย่างไร
ตอนกินไอศครีมแท่งหรือแม้แต่การกินของเย็นๆฟันจะรู้สึกเจ็บปวดนะครับและเวลากินอะไรแข็งมากๆก็อาจจะทำให้ฟันถูกทำลายอย่างเช่นแตกหรือว่าบินได้ฉะนั้นเวลากินหวานเย็นก็ควรจะค่อยๆกินระหว่างที่รอให้มันละลายจะดีกว่านะครับสำหรับไอศครีมหวานเย็นที่อยู่ในส่วนลึกหรือว่าด้านในสุดของตู้แช่แข็งส่วนใหญ่จะแข็งเอามากๆฉะนั้นควรจะเลือกอันที่อยู่ใกล้ฝาตู้หรือว่า อันที่อยู่ด้านบนจะดีกว่านะครับซึ่งมีความแข็งน้อยกว่า อันที่อยู่ข้างในสุดนะครับ
วิธีการกินไอศครีมแท่งเป็นแบบนี้ค่ะ ในวันที่อากาศร้อน พอเอาไอศครีมออกมาจากตู้เย็นปุ๊บ คุณก็กัดไอศครีมแข็งๆนั้นเลยหรือเปล่าคะ ช่วยอดทนเอาไว้สักเดี๋ยวหนึ่งเถอะค่ะ ไอศครีมหวานเย็นนั้นควรจะกินระหว่างที่มันละลายจะดีกว่า แล้วคุณเคยฟันหลุดระหว่างกินไอศครีมหวานเย็นบ้างไหมคะ ในกรณีแบบนี้ให้รีบไปพบทันตแพทย์ภายใน สามสิบ นาที โดยนำฟันแช่ไว้ในน้ำเกลือ แต่ถ้าไม่มีน้ำเกลือก็เอาใส่ไว้ในนมเพื่อไม่ให้ฟันแห้ง แต่ถ้าไม่สามารถหาอะไรได้ ก็เอาฟันไปไว้ใต้ลิ้น แล้วไปพบทันตแพทย์ทันทีเลยนะคะ
ถ้าเรายิงไอศกรีมหวานเย็นด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมีเป้าเป็นแตงโม จะเกิดอะไรขึ้น ไอศกรีม บางทีก็เป็นอันตรายต่อตัวคุณได้เหมือนกันนะครับ